สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมได้นำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับผลกระทบจากผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 นะครับ เป็นลักษณะของอาการสมองเสื่อมถอยหลังจากติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งเผยแพร่สาระความรู้โดยสถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์ ใน รายละเอียดเนี่ยนะครับก็จะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ปัจจัยเสี่ยงนะครับปัจจัยเสี่ยงลักษณะอาการแนวทางในการดูแลรักษานะครับ สำหรับอาการสมองเสื่อมถอยหลังจากติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยก็เป็นภาวะที่สมรรถภาพการทำงาน ของสมองเนี่ยถดถอย ส่วนมากก็ในด้านสมาธิทักษะการตัดสินใจการวางแผนและความจำระยะสั้น โดยจะมีอาการรู้สึกเหมือนสมองล้ารู้สึกตื้อมึนไม่สามารถที่จะจดจ่ออยู่กับสิ่งใดส่งผลเสียต่อการทำงานในระยะยาว มักจะพบในช่วง 1-6 เดือนหลังจากติดเชื้อโควิด -19 สำหรับปัจจัยเสี่ยงเนี่ย ที่อาจจะมีผลทำให้เกิดสมองเสื่อมถอย ก็คืออาการติดเชื้อที่รุนแรง ผู้ที่อาการติดเชื้อรุนแรงเนี่ย อาการติดเชื้อระยะเฉียบพลันที่รุนแรงก็จะมีภาวะขาดออกซิเจน หรือมีโรคทางสมองเดิมอยู่แล้ว มีโรคทางสมองเดิมเช่นหลอดเลือดสมองตีบหรือแตก หรืออายุมากผู้ที่มีอายุมากและมีโรคร่วม หลายอย่าง หรือผู้ที่มีภาวะซึมเศร้าและวิตกกังวลมีโรคร่วมทางจิตเวชเช่นซึมเศร้าและวิตกกังวลนะครับ ตรงนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงนะครับทีนี้แนวทางการดูแล ตนเองเนี่ย หลายการศึกษา เขาระบุว่าอาการสมองเสื่อมถอยเนี่ยสามารถที่จะดีขึ้นได้เองเมื่อเวลาผ่านไป การดูแลตนเองจึงมีส่วนสำคัญในการหายของโรคหนึ่งก็คือการรักษาสุขภาพ รักษาสุขภาพโดยรวมเนี่ยให้แข็งแรง กินอาหารให้ครบ5หมู่ออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละ2ครั้ง 2. ทำกิจกรรม ที่มีส่วนในการกระตุ้นสมองเช่นเล่นหมากรุก อักษรไขว้ หรืองานอดิเรกที่สร้างความผ่อนคลายเช่นเล่นดนตรีปลูกต้นไม้ 3. กินยาและติดตามการรักษา โรคประจำตัวให้ดีและต่อเนื่อง โดยเฉพาะโรคหลอดเลือดสมองความดันโลหิตสูงเบาหวานไขมันในเลือดสูง และโรคซึมเศร้าและวิตกกังวล 4. เลี่ยงการซื้อยากินเอง ควรหลีกเลี่ยงการซื้อยากินเองโดยไม่จำเป็น เนื่องจากยาบางชนิดเนี่ยมีผลทำให้สมรรถภาพสมอง ลดลงได้ และยังไม่มียาชนิดใดมีหลักฐานว่าใช้รักษาภาวะนี้ได้ หากอาการสมองเสื่อมถอยเนี่ยส่งผลกระทบต่อการทำกิจวัตรประจำวัน การทำงาน หรือการเข้าสังคมอย่างมาก และอาการก็ไม่ดีขึ้นในระยะเวลา 6 เดือน ควรไปพบแพทย์ที่สถานพยาบาลใกล้บ้าน เพื่อขอรับคำปรึกษา และรับการตรวจรักษานั่นเองนะครับ นี่คืออาการสมองเสื่อมถอยหลังจากที่เราติดเชื้อโควิด-19 นั่นเองนะ